สวัสดีครับ ผมชื่อเมฆ ชีวิตของผมมลายยายอยากจั่งซี้ล่ะครับ นี่ฝนสาวที่ผมแอบมัก และนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นของผมและฝน
ตั้งแต่คบกันมาเป็นคนของเธอก็บ่เคยขอหยังเจ้าเลย
อย่างน้อง
ไอ้ไอ้
นี่น้องไอ้เอาให้
ฉันได้เว้าเป็นแฟน เอา บอกอันนี้มึงรักสมองเวียนหยัง มึงบอกเมฆไปใส่กับไปบอกมึงเอ้ย
เอาเป๊ปซี่ขวดหนึ่ง เอ้าผมมาคือตกวะ
บักแม่ บักห้าเนี่ยมึงสิลักของร้านกูติบักนี้ใส่ว่าดีมึงออกไปจากร้านกูเดี๋ยวนี้เลย
แม่
ไปไกลๆบ่ต้องเล่าเงียบหยุดไปเลยบ่ต้องเข้าข้างมันไปนั่ง มึงบ่ต้องกลับมาร้านกูอีก
ด้วยความเดียวเลย แม่งอยู่ กูมีผู้ใดสนใจกูเลยแม่งอ่ะ แม่งเกิดมาวาสนากูเงื้อเป็นจังซี่วะ แม่งอ่ะ กูมีผู้ใดเข้าใจกูเลย โอ้
โอ้ยยังของมึงน่ะบักเมฆ
แม่งอย่างวะ บ่มีผู้ใดเข้าใจกูเลย นั่งไปกับผู้มีคนเข้าใจ นั่งไปกับเพียน
เมฆเป็นหยัง เมฆใจเย็นเถอะนะก่อน อย่าคิดสั้น
กูว่าสิกูเลยลงมาเล่นน้ำ
ทุกอย่างที่เมฆเฮ็ดฝนเห็นฝนเข้าใจเบิดนั่นล่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ยเงินเว้ย เอ้าคือขี้หนีเขาเขาอยากเอาตังค์มาคืน เออ
ฮัลโหลร้านน้องฝนแม่นบ่
แม่นจ้า
ลุงเอ็มเด้อลุงเอ็มอ่าสั่งเป๊ปซี่ในขวดหนึงมาส่งได้บ่
ได้จ้า
มึงบักเมฆไปใส่ก็ไปบอกมึงเอ้ย
ฝนเอาเป๊ปซี่มาส่งจ้ะ
จักบาทนะลูก
สี่สิบจ้ะ
โอเคเดี๋ยวลุงไปเอาตังค์ให้ก่อนเด้อ
บักเมฆต้นหนักมันมาเฮ็ดหยัง
ไอ้น้องบอล อืมมาบ่เจ็บหากเด้
ปากแม่
อะขึ้นมาเถอะ
เขาขึ้น
มึงสิขึ้นบ่ขึ้น
ยิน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  มีเมฆก็ต้องมีฝนแล้วเนาะ
รอมาตั้งโดนถ้าให้คนมาฮัก โลกสิเวียงคนที่ใจมักมาฮักกัน รอมาตั้งนานกามเทพบ่ทำงาน ไปไหว้ศาลบนบานทางใดก็บ่เห็นมา อ้ายเลยต้องออกแสงสำแดงฤทธิ์